วันนี้ค่ะเรามาพูดคุยเกี่ยวกับค่าไฟที่ทุกคนต้องเจอทุกเดือน และที่สำคัญมันเกี่ยวข้องกับอนาคตพลังงานสะอาดของบ้านเราด้วยค่ะ
Y WORLD
หลายคนคงเคยได้ยินข่าวมาแล้วใช่ไหมล่ะคะว่าตอนนี้มีการพูดถึงโครงการ REBigLot หรือการรับซื้อไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียน ห้าพันสองร้อย เมกะวัตต์ บางกระแสก็กังวลกันใหญ่ค่ะว่าโครงการนี้อาจทำให้ค่าไฟแพงขึ้น หรือประเทศเสียเงินเป็นแสนล้านเลยล่ะค่ะ วันนี้ Y WORLD เลยอยากจะชวนทุกคนมาฟังข้อมูลทั้งหมดที่มาจากการชี้แจงของผู้อำนวยการสำนักงานนโยบายและแผนพลังงานหรือสนพ.กันนะคะ มาเริ่มกันที่เรื่องแรกก่อนเลยนะคะ โครงการ ห้าพันสองร้อย เมกะวัตต์นี้คืออะไร แล้วจะสามารถยกเลิกได้ไหมจริงๆแล้วนะคะ โครงการนี้เกิดจากมติของคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติหรือกพช.ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วค่ะ จากนั้นนะคะก็เปิดให้เอกชนเสนอโครงการเข้าสู่กระบวนการคัดเลือก และลงนามในสัญญาซื้อขายไฟฟ้า หรือที่เรียกกันว่า พี พี เอ ค่ะซึ่งตอนนี้นะคะ โครงการส่วนใหญ่ก็เซ็นสัญญากันไปหมดแล้วด้วย บางโครงการนะคะก็เริ่มผลิตไฟเข้าระบบและขายไฟจริงๆเรียบร้อยแล้วค่ะ ดังนั้นถ้าจะมาบอกว่ายกเลิกโครงการตอนนี้ก็คงทำไม่ได้ง่ายๆค่ะ เพราะมันจะไปกระทบกับสัญญาที่เพิ่งลงนามไป แล้วจะเกิดเรื่องสองมาตรฐานขึ้นมา ระหว่างโครงการที่ได้ลงนามกับโครงการที่ไม่ได้ลงนาม และอาจโดนฟ้องร้องอีกด้วยค่ะ พูดง่ายๆก็คือ โครงการที่เดินหน้าไปแล้วแบบถูกต้องตามขั้นตอนทุกอย่าง จะไม่สามารถยกเลิกได้แล้วนะคะ ต่อมาค่ะกับประเด็นที่หลายคนกลัวมากที่สุด มันจะทำให้ค่าไฟแพงขึ้นหรือไม่ข้อนี้นะคะ ผอ.สนพ.ค่ะ ก็เคลียร์ชัดมากๆเลยนะคะว่าการรับซื้อไฟฟ้า REBigLot เนี่ยมีต้นทุนเฉลี่ยแค่ สองจุดเจ็ด บาทต่อหน่วยเท่านั้นเองค่ะ โดยเฉพาะพลังงานแสงอาทิตย์นะคะ ถูกสุดๆอยู่ที่ประมาณ สองจุดหนึ่งแปด บาทต่อหน่วย ส่วนพลังงานลมค่ะก็อยู่ที่ สามจุดหนึ่งศูนย์ บาทค่ะ และพลังงานแสงอาทิตย์ที่รวมระบบกักเก็บไฟแบบแบตเตอรี่ก็ประมาณ สองจุดแปดสาม บาทค่ะ เทียบกับค่าไฟขายส่งเฉลี่ยของกฟผ.ที่ตอนนี้นะคะอยู่ที่ สามจุดหนึ่งแปด บาทต่อหน่วย เราจะเห็นได้เลยค่ะว่าต้นทุนของพลังงานหมุนเวียนชุดนี้ถูกกว่าค่าไฟเฉลี่ยปัจจุบันอย่างชัดเจนค่ะ พูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือโครงการนี้จะไม่ทำให้ค่าไฟแพงขึ้น แต่จะช่วยลดค่าไฟลงได้ต่างหากค่ะ ซึ่งเขาก็คำนวณมาแล้วนะคะว่าจะช่วยประหยัดค่าไฟเฉลี่ยทั้งระบบได้ถึง สี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ล้านบาทต่อปี ฟังแล้วรู้สึกดีขึ้นกันไหมคะ ทีนี้นะคะมาถึงเรื่องที่สำคัญที่สุดในระยะยาวเลยนะคะทำไมเราต้องลงทุนในพลังงานหมุนเวียนตอนนี้ คำตอบก็คือการเดินหน้าโครงการ REBigLot ไม่ได้แค่ช่วยเรื่องค่าไฟอย่างเดียวค่ะ แต่มันช่วยให้ประเทศไทยของเราบรรลุเป้าหมายการลดก๊าซเรือนกระจกตามที่ประกาศไว้ในเวทีโลกด้วยค่ะ ซึ่งเป้าหมายของไทยก็คือลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกลง สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม เป็นประเทศที่มีความเป็นกลางทางคาร์บอนภายในปี สองพัน ห้าร้อยเก้าสิบสาม และปล่อยคาร์บอนสุทธิเป็นศูนย์หรือ Net Zero Carbon Emission ภายในปี สองพันหกร้อยแปด ค่ะ การเพิ่มพลังงานหมุนเวียนให้ระบบไฟฟ้าเยอะๆ จะช่วยให้เราขยับเข้าใกล้เป้าหมายเหล่านี้ได้เร็วขึ้น และยังทำให้ระบบพลังงานของไทยสะอาดขึ้น ปลอดภัยขึ้น และแข่งขันกับต่างประเทศได้ดีขึ้นด้วยค่ะอ้อแล้วก็ขอเสริมอีกนิดนึงนะคะ เรื่อง Carbon Border Adjustment Mechanism หรือ ซี แบม ฟังดูยากนิดนึงนะคะ แต่จริงๆแล้วเข้าใจไม่ยากเลยค่ะ ซี แบม นะคะก็คือกฎหมายของสหภาพยุโรปที่จะเก็บภาษีสินค้านำเข้า ถ้าประเทศผู้ส่งออกใช้พลังงานสกปรกหรือปล่อยคาร์บอนสูงจนเกินไปค่ะ ซึ่งแน่นอนนะคะ ประเทศไทยเองก็ต้องส่งออกสินค้าไปยุโรปเยอะมาก ถ้าเราใช้พลังงานสะอาดเยอะขึ้น ธุรกิจส่งออกของไทยก็จะได้เปรียบ ไม่ต้องจ่ายภาษีคาร์บอนแพงๆค่ะนอกจากนี้นะคะก็ยังทำให้ประเทศไทยน่าดึงดูดสำหรับนักลงทุนต่างชาติอีกด้วยค่ะ สรุปสั้นๆง่ายๆกันอีกทีนะคะ กับโครงการรับซื้อไฟฟ้า REBigLot หนึ่ง ไม่สามารถยกเลิกได้เพราะดำเนินการครบถ้วนตามกฎหมายแล้ว สอง นะคะไม่ทำให้ค่าไฟแพงขึ้น แต่ช่วยลดค่าไฟเฉลี่ยลงได้ค่ะ และ สาม นะคะยังช่วยให้ไทยเดินหน้าสู่พลังงานสะอาด แข่งขันในเวทีโลกได้อย่างแข็งแกร่งค่ะ ดังนั้นนะคะ เราไม่ควรตกใจกับกระแสข่าวหรือว่าค่าไฟจะแพงหรือประเทศจะเสียหาย แต่ก็ต้องดีใจจริงๆค่ะ ที่ทุกคนเริ่มหันกลับมาใส่ใจเรื่องพลังงานกันมากขึ้น ซึ่งเรื่องนี้นะคะก็ยังคงต้องติดตามกันต่อไป และเราก็ได้เห็นข้อมูลชัดเจนจริงๆ นั่นก็คือการตัดสินใจของทุกคนเพื่อนำพาไทยไปสู่อนาคตที่ดีกว่านั่นเองค่ะ
Y WORLD.